นิทานอีสปเรื่องมดกับดักแด้ ในวันที่อากาศแจ่มใส มดตัวหนึ่งกำลังวิ่งออกหาอาหารอย่างคล่องแคล่ว มันเดินเข้าผ่านดักแด้ตัวหนึ่ง ซึ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายจากดักแด้เป็นผีเสื้อ ดักแด้ที่ขยับหางของมันทำให้มดจ้องมองด้วยความสนใจ และรู้ว่าสิ่งที่มันเห็นมีชีวิต เจ้ามดไม่เคยเห็นสิ่งนั้นมาก่อน มันรู้สึกไม่ค่อยชอบและนึกรังเกียจ น่าสงสารจริงๆเลย มดร้องด้วยความเสียงเหยียด เจ้านี่ช่างมีโชคชะตาที่น่าเศร้าอะไรเช่นนี้ ในขณะที่ข้าสามารถจะวิ่งไปไหนก็ได้ ตามที่ใจต้องการ ปีนขึ้นต้นยอดต้นไม้ แต่เจ้าได้แค่นอนนิ่งในเปลือกของตัวเอง อยู่ตรงนี้และมีแรงแค่ขยับหางเท่านั้น ดักแด้ได้ยินคำเหยียดหยันที่มดพูดออกมาทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้โต้ตอบใดๆ ไม่กี่วันต่อมา เมื่อมดตัวดังกล่าวเดินผ่านมาทางนี้อีกครั้ง ก็ไม่พบสิ่งใดอีกนอกจากเปลือกของดักแด้ที่ยังคงอยู่บริเวณนั้น มันประหลาดใจ สิ่งที่อยู่ในเปลือกกลายเป็นอะไร มดรู้สึกทันทีว่าตัวเองกำลังได้รับร่มเงาจากปีกที่สวยงามของผีเสื้อ เห็นข้าไหม ผีเสื้อพูด เจ้าน่าเวทนายิ่งนัก ตอนนี้เจ้าสามารถโอ้อวดพละกำลังของเจ้าในการวิ่งและปีนได้เท่าที่เจ้าอยากให้ข้าฟัง จากนั้นผีเสื้อก็บินขึ้นไปในอากาศ มุ่งหน้าไปตามสายลมที่แผ่วเบาในฤดูร้อน จนลับสายตาของมดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรตัดสินคุณค่าของผู้อื่นจากรูปลักษณ์ภายนอก